โอเคเพื่อนครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับเฮียริเช่นเคยเพื่อนๆครับในช่องของฝากจนหลอนถอนไม่มีนะครับบายเฮียริก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งดูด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 ิ้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยเพื่อนๆครับ เรามาอยู่ที่หน้าเกมของ Wild West Gold Mega Way เพื่อนๆครับก่อนหน้านั้นเราก็ไปเล่น Wild West Gold ภาคปกติมาแล้วนะนะครับก็ลงที่ช่องนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาค Mega Way จะเป็นเช่นไรกันบ้าง ไม่ได้มาตาม Lucky Time นะครับเพราะ Lucky Time รอบนี้ที่แจ้งเข้ามาก็ เอ้าไอ้เฮียมีว่ะ <laughs> มี Wild West Gold Mega Way อะไรของกูวะเนี่ย อ่ะดีเหมือนกันมีก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันเพื่อนครับ ว่าจะเป็นเช่นไรก่อนหน้านั้นเมื่อกี้ที่ช่อง เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยเฮียไปเล่นเกมชื่อว่า อะไรแล้วนะจำไม่ได้บ้างครับเป็นเกมที่เราไม่เคยเล่นนะครับในค่าย pragmatic นี่แหละนะครับบทสรุปก็คือไอ้เฮียมาแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับใครยังไม่ดูคลิปก็ไปดูได้ที่ช่อง เอ็กซ์ หนึ่ง นะ <laughs> โอเค มาไอเมกาเกลือนะครับก็เป็นกลุ่มแจ้งเกมที่จะเพิ่มโอกาสให้เรา เลือกเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกเพื่อนๆเสมอนะครับ เพื่อนๆอย่าคิดว่าการเข้ามาตาม Lucky Time แล้วจะทำให้เราแตกชัวร์บวกชัวร์กำไรชัวร์มันไม่ใช่นะครับ มันไม่มีทางได้มาง่ายๆเพื่อนๆครับอย่าบอกไว้เลยนะมันแค่เป็นแนวทางให้เราเลือกเล่นเกมได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับเออ ไม่ได้ช่วยให้มึงแตกชัวร์ๆมันไม่ใช่เพื่อนครับแดกออกจะบ่อย นะครับบอกไว้เลย แต่ข้อดีของการมีกลุ่มเนี่ยเอาไว้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มมากกว่านะครับบรรยากาศในกลุ่มก็จะประมาณนี้นะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยกันไปนะ ก็กดดูได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปปักหมุดแล้วเพื่อนครับ มาไอเมกาเกลือ เกมนี้ก็ไม่เคยแตกโหดๆเลยนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกันระหว่างภาคปกติกับภาคเมกาเวเนี่ยเฮียว่าภาคปกติยังพอมีลุ้นกว่าอีกนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองปั่นกันดู ปั่นผือบาว scatter สามตัวนะครับ มันก็ออกแนวคล้ายๆกับเกมบ้านหมาหุ้ยมาสี่ตัวเลยว่ะ เดี๋ยวนะถ้าสี่ตัวแบบนี้ รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไร เนี่ยเจ็ด free spin เท่าเดิมโอ้ มันแค่ได้เงินด้านนอกเนี่ยหมื่นพันสี่เท่านั้นเองมั้งครับ อะไรวะจริงๆมันควรเพิ่ม free spin นะเว้ย ไอ้เปล็ด แล้วยังไงเพื่อนมาแล้วหนึ่งวาย ไม่ทัน แบบนี้ยังไงก็ดูไม่ทัน ขาดช่องสี่ สี่กับห้าต้องมา ถ้าสี่ห้าไม่มาก็ซุยเพื่อนครับ ซุย ไอเย็ดนอกซุยยำหมาเรียบร้อย ดาวมาไหมเพื่อน ถ้าดาวมาก็บวกแค่หนึ่ง spin ใช่ไหม ไม่ใช่แม่งโคตรโคตร โคตรกระจอกก๊อกแก๊กอ่ะ โดยสามพัน แต่ก็เข้าเร็วเพื่อนครับ ไปกันต่อ อืม เจ็ดสิบให้มาสามพัน ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับ อย่างน้อยๆควรได้สักหนึ่งร้อยเท่าไอ้เพื่อนหนึ่งร้อยเท่าก็เจ็ดพันอ่ะ เออ เอ้ย ยังไงเพื่อน เอาหน่อยเลย ที่ได้มาเมื่อกี้สามพัน ดูดไม่แล้ว ทกดูดไม่แล้ว จะเข้าอีกไหมเนี่ยหรือว่ามึงต้องให้กูเสียตังค์เองวะเพื่อน อ่ะลองดูอีกสักหนึ่งร้อยหมุนแล้วกันเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เข้าเร็วมากเลยนะ ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวนี้ Pragmatic ทำนิสัยเหมือน พี จี เลยนะ เข้าเร็วไม่จ่ายเข้าง่ายหมีเต็ก ซึ่งปกติแล้วนี่ Pragmatic ไม่เกี่ยวนะเข้าเร็วแม่งก็แตกนะครับ ไม่เหมือน พี จี นะ ไอ้เหี้ยแม่ง พี จี เข้าเร็วนี่เป็นแม่งทุกแทบทุกเกมเลยครับไม่แตก งงมาก เหมือนเป็นคอนเซปต์ของมันอะเข้าเร็วให้เราดีใจเล่นๆ น่าเกลียดนะบางทีนะ เราอุตส่าห์เข้ามาเล่นแบบถ้าแตกคือเข้า free spin เร็วแล้วแตกเลยเนี่ยก็ ใช่ไหมแต่คนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ต่อให้เข้าเร็วแล้วแตกแม่งก็ไม่เลิกเพื่อนครับ แม่งนั่งเล่นต่อจนหมดนั่นแหละ <laughs> จริงไหม แล้วใส่นี่ free spin ไม่เข้าให้กูนี่ อืมดอกนี้สวยดิ โอ้ยก็ไม่สวยเท่าไหร่เบาเบาเพื่อนครับ ขยับไม่รอแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ดูซิว่าจะเข้าไหมนะ แต่เข้าไม่น่ายากหรอกมั้งใช่ไหมเพื่อน ถ้าไม่เข้าก็ จ่ายนอกสวยๆงามๆมาก่อน เออมาเลยไอ้บ้าว นี่ถ้าเราซื้อ free spin คือหมื่นห้านะเว้ย มา ขอสักหนึ่งร้อยเท่าเพื่อน หนึ่งร้อยเท่าคือหมื่นห้าสวยมาแล้วหนึ่งวายบ้างครับ เอาหน่อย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 วายคูณสามคูณห้ามาดิ คูณสองอีกหนึ่งตัวเพื่อนครับ ช่องสาม อีกที่แม่งช่องสามต้องมานะเว้ย ไอ้เหี้ยช่องสามมึงเว้นไม่หาพ่อมึงช่องสามดิ อาลามะอีกสองหมุน อาลามะอีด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 ีไอซ์อาลาซุย ไอ้ยา ไอ้เหี้ยโดนเป็นร้อยห้าสิบ กูนี่ขึ้นเลยกูขึ้นเลยกูขึ้นเลยกูขึ้นแล้วได้ได้เดี๋ยวกูซื้อเองก็ได้เพื่อนหมื่นห้าใช่ไหมมึง ได้ได้ ไอ้เหี้ยนอกเปรตชิบหาย โอ้โห โคตรเหี้ย เอาเลย อยากเจอก็เอามาดิ กูหยุดกูซื้อเองไงเพื่อน หมื่นห้ามาดิ ไอ้หน้าหีตาลาลาโดนกูแน่ คูณสาม คูณสอง ช่องสี่สี่ห้า อย่างเงียบเลยเพื่อนใจคอไม่ดีเพื่อนใจคอไม่ดีอย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ <laughs> อย่างเงียบ อะโถ่ โอ้ย เน่าในเน่าใน อะดูเน่าใน อะดู <laughs> เย็นโนห้าพัน สี่พันเก้ากูซื้อไปหมื่นห้าไอ้เปล็ด จบบริบูรณ์ เฮ้ย ยังไม่ซุยว่ะ เฮียเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเข้าอีกว่ะเพื่อนครับ เข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกสักทีเหอะไอ้บ่าว เฮียแม่งว่าวลาวว่าวลาว โอ้ free spin ก็น้อยนิดมึงยังจะว่าว อืมบวกหนึ่งไหมเนี่ยแบบนี้บวกหนึ่งหรือบวกสองวะ เอ้ายังไง บวกสองโอเคกลับมาเจ็ดหมุนเท่าเดิมกูขอวายกูขอวายไม่ต้องบวกให้กูแล้วเพื่อน มาแล้วหนึ่งตัว โอ้โหเพื่อนครับวายแม่งออกยากมากอ่ะ โอ้โหตายว่ะ ถุงเงิน โอ้โหอะไรมันจะเกลือขนาดนี้ล่ะเพื่อน สู้ตายไอ้บ้าว ไอซ์อัลลา เหี้ย เอาแต่ไม่เป็นไร ฟื้นมานิดนึง กลับมามี แปดพัน เข้าอีกไหม โอ้โห กูละเชื่อมันเลย ปั่นเองแล้วกันบ้างครับซื้อไปก็มันไม่จ่ายทำไงก็ไม่รู้เนี่ย เอาลองซื้อเจ็ดสิบดูมา เจ็ดสิบเจ็ดสิบ อาจจะแตกบ้างนะครับ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god เงียบกริบไปหนึ่ง อะดูเงียบกริบสอง มันเก็บไว้ไอ้พ่อมือวะ เฮ้ย เกินไปอ่ะแบบนี้เพื่อนครับไม่ไหวว่ะภาคเมกาเวนี่ เหี้ยกว่าภาคนู้นเยอะเลยเนี่ย อ้าดู โอเคไม่ต้องมาหรอวายเก็บไว้พ่อมึง ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเชื่อกูเออไม่ต้องมาไอ้เหี้ยไม่มาจริงไม่มาจริงกูประชดไอ้สัตว์กูประชดอีตี้อีตี้อีตี้ตี อะไร สุดยอด โอเค ไม่รู้จะอธิบายยังไงบ้างครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปไปก่อนครับเพื่อนๆบายจู